วัตถุดิบต้นทาง โรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์และบริษัทขนส่ง ที่เกี่ยวเนื่องในอุตสาหกรรมของตัวเองอย่างครบวงจร จนเกิดเป็นอาณาจักรธุรกิจขนาดย่อยหลายอาณาจักรใต้เครือ ไอ ซี ซี โดยทุกโรงงานจะผลิตสินค้าป้อนให้กับ ไอ ซี ซี เป็นผู้ทำการตลาดและการขายเป็นหลัก ในขณะที่การขยายตัวทางแนวกว้าง เครือ ไอ ซี ซี มีการขยายลายสินค้าและผลิตแบรนด์สินค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นอยู่ตลอด โดยปัจจุบันเครือ ไอ ซี ซี มีสินค้าทั้งสิ้นจำนวน แปด กลุ่มด้วยกัน อาณาจักร ไอ ซี ซี ที่บุญยสิทธิ์สร้างเติบโตอย่างรวดเร็ว กลายเป็นเสาหลักที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับเครือสหพัฒน์ และเป็นผลงานที่บุญยสิทธิ์พิสูจน์ให้เห็นว่า สร้างจากเล็กให้ยิ่งใหญ่เขาสร้างได้ หลังสิ้นบุญในห้างเทียมโชควัฒนา บุญยสิทธิ์ได้ก้าวขึ้นมารับหน้าที่ในการสานต่ออาณาจักรสหพัฒน์ต่อจากผู้เป็นบิดา ผลงานที่โดดเด่นเห็นจะเป็นการนำพาสหพัฒน์ก้าวผ่านวิกฤตเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ภายในเวลาไม่ถึงสองปี เส้นกราฟที่ถดถอยก็กระเตื้องกลับขึ้นมาได้อีกครั้ง ภายใต้กลยุทธ์ที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ สี่ ข้อ บุญยสิทธิ์ประกาศให้ทุกบริษัทในเครือเร่งคืนเงินกู้ทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงทยอยชำระหนี้ให้เร็วที่สุด พร้อมประกาศให้ทุกบริษัทในเครือต้องเติบโตและขยายกิจการด้วยยอดขายและทุนของตัวเอง ไม่ใช่ด้วยการกู้เงิน บุญยสิทธิ์ประกาศให้ทุกบริษัทในเครือ พยายามสร้างความสามารถในการผลิตให้ได้สูงสุด โดยไม่มีการรับคนงานเพิ่ม แต่ไม่มีนโยบายปลดคนงานออก ซึ่งเป็นการกลับมารัดเข็มขัด และปรับปรุงประสิทธิภาพภายในให้เข้มแข็ง บุญยสิทธิ์เร่งให้ทุกโรงงานทำให้สินค้าคงเหลือ แปรกลับมาเป็นเงินสดถือไว้ในมือให้มากที่สุด โดยผ่านการจัดงานมหกรรมสินค้าราคาถูกต่างๆ บุญยสิทธิ์ อาศัยภาวะค่าเงินบาทที่อ่อนตัว ประกาศให้บริษัทในเครือทุกบริษัทเร่งขยายตลาดส่งออก ในฐานะผู้นำรุ่นสอง บุญยสิทธิ์ยังคงยึดมั่นและสานต่อเจตนารมณ์ของบิดามิได้ขาด แม้จะประสบปัญหาจากวิกฤตเศรษฐกิจรุนแรงเท่าใด แต่ไม่มีวันที่เครือสหพัฒน์ จะใช้วิธีปลดพนักงานเพื่อลดต้นทุน ยามเงินเฟ้อ สินค้าแพง เครือสหพัฒน์ยืนยันจะไม่ปรับราคาสินค้าขึ้นเพื่อซ้ำเติมลูกค้าโดยเด็ดขาด เราดำเนินการกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆด้วยสำนึกถึงบุญคุณของแผ่นดินไทยและชาวไทยทุกคน เครือสหพัฒน์ในยุคบุญยสิทธิ์ จึงมุ่งสู่การเป็นหนึ่งในฐานะองค์กรที่ดีงาม มิใช่องค์กรที่มุ่งแต่เพียงกำไรสูงสุดเท่านั้น โดยปัจจุบันเครือสหพัฒน์ มีบริษัทในเครือทั้งสิ้นกว่า สามร้อย บริษัท มีการจ้างงานคนไทยทั้งสิ้นกว่า หนึ่งแสน คน เป็นเครือธุรกิจที่สร้างรายได้มากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทต่อปี และเป็นผู้ผลิตสินค้าที่มีจำนวนสินค้าและประเภทสินค้ามากที่สุดในเมืองไทย และนี่คือทั้งชีวิตของ บุญยสิทธิ์โชควัฒนา ผู้สร้างธุรกิจจากหนึ่งสมองสองมือและทุนรอนที่มีจำกัด ชีวิตที่ผ่านการศึกษาในระบบมาไม่มาก แต่อาศัยการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนประสบความสำเร็จ และเพียบพร้อมด้วยเกียรติประวัติ จากสถาบันการศึกษาต่างๆ รวมถึงเครื่องราชอิสริยาภรณ์และรางวัลเกียรติยศอีกมากมาย ทุกเกียรติประวัติ และ ทุกผลงานความสำเร็จทางธุรกิจ ทำให้ทุกช่วงชีวิตของบุญยสิทธิ์ เต็มไปด้วยกรณีศึกษา ทั้งในเรื่อง ปรัชญาการค้าที่ลุ่มลึก และ ปรัชญาในการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายสมถะ และทั้งหมดคือ ตัวตนของคนคนนี้ นักสร้างธุรกิจจาก เอส เอ็ม อี สู่อาณาจักรแสนล้าน บุญยสิทธิ์โชควัฒนา
เพิ่งจะฉลองครบหกรอบไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเจ้าของปรัชญาชีวิตนี้เป็นอะไรก็ได้แต่ต้องเป็นหนึ่งขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานเครือสหพัฒน์คุณบุญยสิทธิ์ โชควัฒนาบนเวทีด้วยครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติและท่านอาวุโสทั้งหลาย วันนี้ ผมถูกรับเชิญ จากมูลนิธิ สัมมาชีพ และบริษัท พีเปอร์มีเดีย จำกัด โดยเฉพาะคุณสมใจ วิริยะบัณฑิตคุณ ได้ขอร้องให้ผมมา Dinner Talk จริงๆแล้วในชีวิตนี้ผมไม่เคยรับปากใคร ไป Dinner Talk เลย แต่เพราะ คุณสมใจ ขอร้อง หลายครั้งหลายครั้ง จนผม ปฏิเสธไม่ได้ ก็เลยต้อง เอ่อ ขึ้นมา Dinner Talk ทำไม ผมไม่อยากจะ ทำ Dinner Talk เพราะว่า ผมเป็นคนที่ พูดไม่เก่ง แล้วก็ ไม่อยากจะออกหน้า เพราะว่า เออ ผมมี ภาวะพูดหลายภาษา แล้วบางครั้งที่ออกมาเนี่ย
ภาษาไทยมันก็จะปนภาษาจีน หรือภาษาญี่ปุ่น ออกมาบางคนอาจจะฟังไม่เข้าใจ ก็เลย ตั้งมาไม่เคยรับปากใคร Dinner Talk เลย แต่ผมยังยังไงก็ปฏิเสธคุณสมใจไม่ได้ ก็เลยต้อง วันนี้ก็เลยต้องมา Dinner Talk ในในครั้งนี้ แต่ก่อนที่จะ Dinner Talk ยังไงผมก็ต้องขอบใจ